ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ฟังเพลงบน YouTube นะครับ แบบปิดหน้าจอนะครับ หรือว่าเราจะทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นเฟซไปด้วยนะครับ ขณะ เล่น YouTube ไปด้วยนะครับ ฟังเพลงดูหนังอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอก็ได้นะครับ เล่น YouTube ไปด้วย ปิดหน้าจอไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมจะทำลงในช่อง ทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองหานะครับ Google Chrome นะครับ เราจะเข้าผ่านตัว Google Chrome นะครับ ถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนยังไม่มีนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด ได้นะครับใน Play Store นะครับ ระบบที่ผมจะทำนี่เป็นระบบ Android นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พอเราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ ให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับค้นหาที่อยู่เว็บไซต์นะครับ ให้เพื่อนพิมพ์เข้าไปนะครับคำว่า YouTube นะครับ YOU นะครับ TUBE นะครับ แล้วก็กด Search นะครับ ค้นหานะครับ นี่ครับแล้วเลื่อนลงไปนะครับ พอเลื่อนลงมานะครับ เพื่อนๆจะเจอ YouTube นะครับ ที่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแดงๆครับ แล้วก็เขียนว่า YouTube นะครับ ให้เพื่อนกดค้างครับ ประมาณ 3 วินะครับ แล้วมันจะขึ้นแถบตรงนี้มานะครับ เนี่ยครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่ เปิดในแท็บใหม่นะครับ เลือกที่เปิดในแท็บใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็ยังอยู่หน้าเดิมอยู่ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนนะครับ มองที่ด้านบนครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ มันจะมีเลข2ปรากฏอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมทำลูกศรชี้แล้วก็ทำวงกลมนะครับ ให้เพื่อนกดที่เลข2นะครับ พอกดที่เลข2นะครับ มันจะปรากฏแท็บใหม่นะครับ ดังด้านหน้าข้างล่างเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามานะครับ มันจะเข้าหน้า YouTube แล้วนะครับ นี่นะครับ หน้า YouTube นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มองที่ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ กดที่จุด3จุดนะครับ นี่นะครับ กดที่จุด3จุดนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ คำว่า เว็บไซต์เวอร์ชัน เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีนะครับ กลมๆสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนมาติ๊กที่ สี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ ในช่องนะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ครับพอแตะเข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับมันอาจจะใช้เวลาโหลดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเครื่องเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านะครับ หน้านี้มันจะเป็น YouTube ที่เหมือนกับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆไป ใช้งานในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็น่าจะหน้าตาจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับ YouTube นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะ search หา วิดีโอนะครับของช่องผมเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าผมทำให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ ว่า เล่น YouTube ปิดหน้าจอนะครับ ไปด้วยนะครับ ปิดหน้าจอแล้วก็ฟังไปด้วยนะครับ หรือว่าเล่น YouTube แล้วก็เปิด Facebook ไปด้วยนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมเข้ามาที่ช่องผมแล้ว ผมจะเลือกวิดีโออันไหนสักอันหนึ่งนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเล่นวิดีโอแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะเล่นวิดีโอเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ ปุ่ม Home นะครับ ก็คือเคลียร์ไปนะครับ ปุ่ม Home นะครับ ปุ่มตรงกลางของมือถือสำหรับพวก Android นะครับ ผมใช้ Samsung นะครับ กดเคลียร์ออกไปหน้าจอของเรานะครับ นี่ครับ กดเคลียร์ไปหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนแถบด้านบนนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เห็นว่ามัน ค้างให้เป็นตัววิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ตัว Play นะครับ ผมแถบเหลืองๆนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถปิดหน้าจอแล้วก็ ฟังได้นะครับ ฟังเพลงได้นะครับ กดปิดหน้าจอนะครับ ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่น Facebook ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ กดเหมือนปกตินะครับ ก็เนี่ยกด Play นะครับ แค่ปลดล็อกหน้าจอมาครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่หน้า Facebook นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หน้า Facebook ก็ยังเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ ฟังจาก YouTube ไปด้วยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ท่านเพื่อนจะกดปิดนะครับ ก็แค่ เลื่อนลงมาด้านบนครับ เห็นแถบเหลืองๆนะครับ ก็คือวิดีโอที่เราเล่นนะครับ กด stop นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ เล่นวิดีโอไปด้วย เล่นเฟซไปด้วยนะครับ แล้วก็ ปิดหน้าจอเล่น YouTube ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ ง่ายๆนะครับ ในการเล่น YouTube ปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็เล่น YouTube แล้วก็โดยเล่นเฟซหรือว่าทำอย่างอื่นนะครับ เข้า Google อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆครับ ให้ผมทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ